ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่17มีนาคม68ลาวพัฒนาออก255 480ครับเลขล่างก็ออก54นะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากะเข้า มานำกันพร้อมนะพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่17มีนาคม2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด4กับ5พี่น้อง มานำกันทั้ง4ทั้ง5นะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่กันเน้น4 5นี่นะครับพี่น้อง41 43 45 53ครับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้กับปู่เพิ่นส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เอามีผู้โศกผู้หมานบ่น้อพี่น้องได้กลับตัวไว้นำบ่น้อ นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยลม เสียวหนาวมาส่งบ่พี่น้องสงกรานต์ นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง5 กับ 6นะครับ5 กับ 6เน้นที่6ครับชุดวินนี่พี่น้องเด้อ5 6 7 8 9 0นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง58 57 56 59นะครับ64 68 63 69นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อปูเน้นให้58 64 63 69ครับ ครับ กันพี่น้อง 84 85 58จะกลับกันไหมพี่น้อง นะครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อปู่บนทรงมาให้นะครับ กลับตัวด้วยนะท่านปู่ศรีสะเกษ ครับ19มีนาคม68ลาวพัฒนาวิ่ง5กับ6เน้นที่6พี่น้อง ชุดวิ่ง5 6 7 8 9 0นะครับ58 57 56 59 64 68 63 69ครับตัวเน้นที่ปูวงกลมไปนะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจน ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม